เดี๋ยวผมจะช้องพวกไฟผม โอ้โห แจ๋วจริงนะครับอ่ะโอเคสวัสดีด้วยครับผม โอ้โหนะครับอ่ะวันนี้ครับก็รีวิวเจ้าตัวนี้นะครับนะ อย่างที่บอกไปกับคลิปที่แล้วแล้วกันนะครับนะก็ซื้อของกับผมไม่ต้องห่วงครับผมนะคุณจะไม่ต้องจับสนิมแน่นอนนะครับนะคุณจะต้องได้รับของดีแน่นอนโอ้โหตัวนี้ใหม่มากใครได้ไปเนี่ยผมถือว่าผมขายไม่ถูกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ ก็แบ่งๆกันใช้นะครับแบ่งๆกันใช้นะครับนะแบ่งๆกันใช้ไปเนาะ set up เปลี่ยนสายให้ด้วยโอ้ยคุ้ม นี่ก็รีวิวกันไปนะครับสำหรับเจ้าตัว Kemper นะครับ Kemper Stage นะครับตัวนี้ปิดการขายไปแล้วนะครับไม่ต้องถามนะครับ จริงๆนะครับปิดการขายไปตั้งแต่ลงไปประมาณ5นาทีนะครับนะคนทักประมาณ20คน นะครับใครโอนก่อนก็ได้ไปแค่นั้นเองครับผมนะไม่รับจองนะครับนะ ร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ไม่รับจองปากเปล่านะครับเพราะว่าจองปากเปล่าเนี่ยหลายๆคนก็บางทีผิดนัดบ้างนะครับบางคนก็ ลูกยายอ้างหลานยายเอื้อนเลื่อนไปมั่วตัวไปหมดนะครับนะว่านะครับนะก็พูดกันตรงๆนี่แหละถูกป่ะนะนะครับนะบางทีเนี่ยเราปิดการขายให้คุณเนี่ยนะครับแต่บางทีเนี่ยคุณก็ไม่เขาเรียกอะไรพอจะถึงนันวัดวันนัดบอกไม่พร้อมอะไรอย่างงี้ถูกป่ะ ก็ทำให้เราเสียสิทธิ์ในการขายไปถูกไหม เพราะว่าเราปิดการขายไปเพื่อคุณอย่างเงี้ยแต่บางทีเรานัดโอนเจ้าอื่นไว้สมมุติวันที่22นัดโอนเจ้าอื่นไว้ 30,000 เงี้ยคือรอเงินคุณถูกป่ะคือเราปิดการขายเพื่อคุณแล้วก็รอเงินเดี๋ยวเงินได้มาก็แน่นอนครับธุรกิจเนาะได้มาก็ไปซื้อนี้แทนที่จะได้มาแล้วคนอื่นมาถามปุ๊บเราก็ไม่เอามาได้พี่ไม่ได้เขาปิดการขายมาแล้วพี่เขานัดแล้วพอวันที่22ปุ๊บคุณไม่โอนคุณบอกโอ้ไม่พร้อมเนี่ยเห็นไหม มันเสียหมดนะเสียระบบเพราะฉะนั้นอย่างนี้อย่าทำเลยผมมองตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่อย่าทำครับอันจริงๆอันนี้พูดกันตรงๆนะครับเพราะว่าผมโตผมก็โตแล้วนะครับเพราะนั้นพูดตรงๆอย่าไปทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันเสียระบบเลยเสียระบบเลยเพราะแล้วก็ที่สองสำคัญที่สุดคือคำพูดสำคัญมากๆสำหรับผมเนี่ยนะครับการผิดคำพูดหรือว่าคำพูดต่างๆเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะไอ้เรื่องเงินเนี่ยไม่ใหญ่เท่าการผิดคำพูดนะสำหรับผมนะจริงๆนะครับเงินเนี่ยเสียได้ซื้อได้หมดแหละนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องการผิดคำพูดเรื่องการนัดหมายเนี่ยผมถือว่ามันเป็นอะไรที่ ถ้าคุณเป็นคนดีอ่ะหรือว่าคนที่คิดเป็นอ่ะเอาจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้ว่านะ คือคุณต้องไม่ผิดนัดหรือว่าต้องไม่เบี้ยวหรือว่าต้องไม่อ้างนู่นอ้างนี่เพื่อจะเอาเงินไปใช้อย่างอื่นอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามันเป็นเหตุจำเป็นจริงๆ คุณก็ต้องมัดจำมาถูกไหมคุณก็ต้องยอมโดนกินมัดจำอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมก็ขอพูดตรงๆเลยเนาะหลายๆคนนะครับไม่ใช่แบบว่าเอ้ยผมพูดเจาะจงเฉพาะใครแล้วแบบไม่นะคือมีหลายคนเยอะมากเอาจริงๆครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกันก่อนที่คน พี่คนนี้จะซื้อไป มีคนบอกว่าเฮ้ยพี่เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมโอนเลยเดี๋ยววันนี้วันที่เท่านี้วันที่นี้ผมโอนมีประมาณ5คนพูดเหมือนเดียวกันเลย พี่เดี๋ยววันนี้ผมโอนวันนี้ผมโอนสรุปแล้ว ผมบอกว่าไม่รับจองปากเปล่าครับถ้าเอาจริงๆ เงินเท่านั้นแหละครับจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณจะเอาจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ต้องให้สิทธิ์คนโอนก่อนนะครับใครโอนก่อนก็ได้ไปแค่นั้นเองครับไม่มีการรับจองนะครับเข้าใจกันเนาะไอ้ยิ่งจองปากเปล่าไม่มีเลยครับนะ แล้วก็ร้านเราไม่รับผ่อนด้วยนะครับเพราะว่าขี้เกียจไปตาม <laughs> จริงๆทุกวันนี้หลายๆคนเนี่ยก็ยังแบบว่าโอ้โหยังแบบว่า ผมใจดีมากนะ เขาเงินไม่พอผมยังให้ของไปก่อนก็มี นะบางทีก็ตามได้บางทีก็ตามไม่ได้บางไม่ตามนะครับจริงๆนะมันอยู่ที่คนบางคนบางทีเนี่ยคนเราคิดได้นะครับมันก็อย่างว่าเนาะก็ติดหนี้กันไปอะไรไปก็ว่าไป <laughs> รีวิวกันไป setup เสร็จเรียบร้อยตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะพร้อมส่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้นะครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวก่อน โอ้โหสุดเจ๋งนะครับอ่ะโอเคใช้งานปกตินะครับนะก็จัดไปนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีแบบว่าดราม่าหน่อยอะไรหน่อยก็อย่าไปว่ากันอย่าไปถือสาผมเลยนะครับนะก็เป็นไลฟ์สไตล์การขายของผมและความจริงใจเท่านั้นผมไม่มีอคติต่อใครหรือว่าไม่ได้ไปโพสต์ไปจานด่าใครแต่ว่าเมื่อมันเกิดข้อผิดพลาดเราก็ต้องพูดเพื่อให้ความ เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายแค่นั้นเองครับนะอย่าไปถือโทษไปโกรธอะไรเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนทำมาหากินนะครับเป็นคนที่ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าพูดคำไหนก็คือคำนั้นถ้าบอกว่าไปกรุงเทพก็คือไปกรุงเทพเห็นไหมนี่แหละครับนี่ครับคือถ้าเกิดบอกนัดรับนะก็ต้องก็นัดรับก็ตรงเวลาตรงวันและสถานที่เห็นไหมนี่ครับถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยจะส่งนะผมก็ต้องส่งวันนี้วันนี้อะไรอย่างงี้นี่เดี๋ยวก็ออกไปเอาส่งของดิเห็นไหมนี่ครับคือคำพูดสำคัญมากๆมากที่สุดการนัดหมายเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ผมเน้นเลยนะครับร้านผมเนี่ยนะครับถ้าคุณจะแบบว่าเอ้ยถ้าคุณไม่พร้อมนะครับอย่าทักหรือว่าเอ้ยไม่ใช่ทักได้ทักมาคุยกันได้หมายว่าถ้าคุณไม่พร้อมจริงๆอย่านัดวันหรือว่าอย่าว่าเอ้ยจองเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะ ให้สิทธิ์คนที่ซื้อก่อนเลยดีกว่าเนาะเพื่อความชัวร์นะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรมันมีเยอะนะครับมันมีเยอะมากนะครับพี่ ผมเอาจริงพี่ผมเอาจริงอีกคนนึงรอโอนแล้ววันนั้นมีพี่ผมเอาจริงผมเอาจริงอีกคนนึงรอโอนประมาณ 7,500 นะครับอีกคนเนี้ยพร้อมแล้วพี่ผมเอาจริงผมเอาจริงไอคิวที่พูดเนี่ยมาแล้วคนแรกไอคิวที่สองรอโอน ไอคนนี้บอกพี่ผมเอาจริงเก็บให้ผมเลยพี่โอ้โหผม FC ติดตามพี่มานานเก็บผมอ่ะสรุปแล้วผมเก็บให้นี่อ่ะ วันนั้นนะแต่นานมาแล้วผมเก็บให้นี่ ไอ้นี่รอโอนนะไอเนี่ยไอคนเนี้ยรอโอนเนี่ยได้เงินเลย 7,500 ผมไม่เอา พูดดูความพูดของผมเนี่ยคือผมให้คนที่มาคิวแรกก่อนอ่ะคุณคิดดูว่า ใจผมนี่มันสุดจริงนะครับบอกได้เลยว่าผมเป็นคนที่โคตรใจดีเอาจริงๆเพราะฉะนั้นอย่าทำกับผมเลยนะครับ <laughs> บอกตรงๆผมเป็นคนที่โคตรใจดีมากๆและคุยง่ายมากๆใครที่สัมผัสผมหรือซื้อของหรือคุยกับผมจะรู้เลยผมเป็นคนที่แบบว่า ยังไงก็ได้อะคุณจะมาเท่าไหร่ยังไงขอให้ผมไม่ขาดทุนผมก็ขายราคาผมก็ตั้งไว้ไงผมรู้ว่าคุณจะต่ออยู่แล้วถูกไหม นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ผมปิดการขายเพื่อไอ้คนแรกสรุปแล้วยังไงรู้ไหมไอ้คนแรกนะครับ บอกตอนประมาณตอนเช้าก่อนส่งของเลยนะน้องชายพี่จะกำลังจะส่งของแล้วครับ พี่ผมขอโทษโอ้โหผมได้ยินประโยคนี้แบบ ขอโทษนะครับเฮ้ยเอ้ยเลยเอาจริงๆผมพูดอย่างนี้นะเฮ้ยเอ้ยเอาแก้วเหรอ เอาว่าไงไม่ต้องแก้ตัวนะผมบอกไม่ต้องแก้ตัวหรอกโอเคเองไม่เอาและสรุปแล้วไอ้คนเนี้ยก็ไปซื้อกับคนอื่นไปแล้วนะ มันเป็นอย่างนี้ถูกไหมจะไม่ให้ผมแบบดราม่าได้ไงถูกปะ นานๆทีพูดเนี่ยแบบโอ้โหผมเนี่ย ฉะเลยล่ะเอาจริงสรุปแล้วไอ้คนแรก ไม่ซื้อ บอกอ้างโน่นสารพัดอ้างสรุปแล้วยังไงรู้ไหมไอ้คนนี้ไอ้คนที่ไม่เอากับผมคนแรกบอกว่าแล้วมันยังไงต่อไหม มันไปโพสหาของต่อโอ้โหแม่เจ้า เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย เนี่ยขนาดมันเป็นอย่างเงี้ยผมยังไม่เอาชื่อน้องเขามาประจานคุณคิดดูว่าผมใจดีขนาดไหนอะคุณคิดดูอะไรกันอะ ผมมีแต่เสียก็เสียแทนที่ผมจะได้เงิน 7,500 แล้ววันนั้นคืนนั้นด้วยซ้ำถูกไหม ไอ้นี่ไม่เอาด้วยอะหนึ่งไม่เอาสองเสียลูกค้าอีกอะสามมันไปโพสหาเองอีกอะ งบเท่านี้โอ้โหพอดีกับกูเป๊ะเลยแบบพอดีกับที่แต่กับที่มึงคุยกับกูเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับสรุปมันไม่เอา มันไปโพสตามหาเอง <coughs> ถ้าเป็นคุณคุณคอมเมนต์มาหน่อยคุณจะแจกกล้วยหรือคุณจะให้อะไรดีคอมเมนต์มาหน่อย เห็นไหม นี่ชีวิตผมมันมีอะไรเยอะแยะแต่ผมเลือกที่จะไม่พูดลงใน Facebook หรือว่าเลือกที่จะไม่ประจานลงกลุ่มเพราะเราเป็นคนใจดีไง เราเป็นคนใจดีจัดจิตใจดีมากจริงๆผมบอกได้เลยว่าใครเจอผมหรือใครได้คุยกับผมเนี่ยผมบอกได้เลยผมเป็นคนโคตรใจดีแล้วคุยกันง่ายๆนี่แหละครับนี่คือสิ่งที่JUMBOH GUITAR FIREมีในจิตวิญญาณเลย คือความใจดีแล้วเป็นกันเองแล้วก็ไม่เคยไปโกรธไปว่าใครแล้วก็ไม่เคยแบบว่าไปโกรธไปเกลียดใครผมไม่เคยหรอกครับนะคือเรื่องมันจบแล้วก็ให้มันจบไปนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยอย่างน้องอะไรพวกนี้เนี่ยปัจจุบันที่ก็เป็นเพื่อนกันในเฟซอยู่ปกตินะครับนะมันมีหลายคนนะที่ทำในลักษณะนี้ทำนองนี้อะไรอย่างงี้เนาะนี่ผมมาเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์นะคุณอาจจะขำก็ได้อะไรอย่างงี้นะผมก็เล่าให้ฟังเนาะเพราะว่า จะได้ เข้าใจในทัศนคติและความคิดและมุมมองของผมว่าผมเป็นอย่างไรไม่ใช่ว่าเอ้ยผมมาขายอย่างเดียวเพื่อจะเอากำไรอย่างเดียวไม่ใช่นะ คือในส่วนที่ผมมีความมีจิตใจอะนะครับนะผมมีแน่นอน 1,000,000% นะครับมีความใจดีผมบอกได้เลยผมพูดกล้าพูดได้เลยแหละไม่อายเลยผมมีความบางคนเนี่ยเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่เทิร์นเท่าไหร่เท่าไหร่จัดการเลยได้เลย แล้วที่สำคัญคือผมช่วยซื้อด้วยนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับพี่ชายไม่ขอเอ่ยชื่อนะ เขาจะเอาไปปิดบัตรเครดิตนะครับเป็นแสนเลยนะผมซื้อมาอะไรพวกนี้นะครับ นะก็เกือบหลักแสนนะครับก็เกือบแสนนะพูดง่ายๆเกือบแสนเลย ผมก็ช่วยเขาซื้อ เอาจริงๆ จริงๆครับราคามันก็ตึงด้วยแหละเอาจริงๆก็พูดกันตรงๆราคามันก็ตึงแต่ว่าผมคิดว่าที่ผม มีทุกวันนี้ได้แล้วก็ผมยังประคองชีวิตอยู่ได้มันเป็นเพราะผมช่วยเหลือคนนี่แหละนี่คือสำคัญที่สุด ผมช่วยเหลือคุณเพราะว่าอะไรเวลาถ้าผมไม่ช่วยเขาซื้อ แล้วเขาจะเอาเงินไหนไปใช้หนี้ใช้สินถูกไหมเขาก็เป็นทุกข์ต้องไปกู้ต้องไปอะไร20%มันไม่จบไงถูกไหมมันก็เป็นหนี้ต่อถูกไหมคุณคิดดูแต่ว่าเราตัดตอนหนี้ออกทำให้เขาหนึ่งเลยเขาสบายใจเขาได้เงินสองเขาไม่ต้องทุกข์ใจเกี่ยวกับการเป็นหนี้เป็นสินเลยสามเขาไม่ต้องไปพะวงกับการส่งหนี้ส่งสินหลอกดอก20%บาทนี่แหละครับนี่คือความดีของคนเรานะมันต้องมีจิตใจที่ทำบุญเมตตากรุณาด้วยนะครับนี่แหละครับนี่คือJUMBOH GUITAR FIRE วันนี้ไหนๆพูดแล้วไม่ได้เมานะ แต่ว่าอยากจะพูดความในใจจริงๆอันนี้อยากจะพูดจริงๆเพราะว่า หลายๆคนที่ดูอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้จะได้รู้จักกันมากขึ้นว่านิสัยใจคอของเขาเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่ามาคุยนะหรือว่าอะไรนะแต่ว่า อยากจะพูดให้ฟังเหลือเกินนะครับว่า ทำไมคุณต้องซื้อกับร้านนี้แล้วร้านเนี้ยมีทัศนคติอย่างไรนี่นะครับนี่คือทัศนคติของร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE เลยนะครับวันนี้รีวิวเนี่ยการรีวิวเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเป็นแค่เศษเสี้ยวนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อให้ทุกคนรู้ก็คือนิสัยใจคอของผมว่าผมเป็นคนเช่นไรนะครับเนี่ยนะผมก็ช่วยเขาซื้อมาหมดอ่ะ วันนี้จ่ายเงินไปเกือบเท่าไหร่เกือบ 200,000 คุณคิดดูนะครับเนี่ยผมรับซื้อข้างหลังเนี่ยคุณดูเห็นไหมกองกันเพิ่มหมดนะ ไม่ใช่เกือบ 200,000 200,000 กว่าวันเดียวคุณคิดดู นะผมรับซื้อเพื่อช่วยเขานะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เหมือนกัน น้องจะเอาเงินไป เป็นทุนค่าเรียนหรือเป็นค่าเทอมอะไรจากผมก็ช่วยน้องก็ซื้อมา จริงๆจริงๆรถผมในกรุงเทพใส่ไม่หมดหรอกนะครับ ก็ช่วยเขาซื้อมาดูสิเนี่ย นะครับนะ คือมันเนี่ยมันเป็นผมชอบทำบุญแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอย่าว่าแบบว่าเอ้ยผมสร้างภาพไม่ใช่นะคือถ้าคุณได้สัมผัสผมจริงหรือคนที่ ได้คุยได้การซื้อขายเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าไอ้คนเนี้ยมันไม่ได้เป็นคนที่เห็นแก่เงิน มันเป็นคนที่เรียกว่าหนึ่งรักในเสียงดนตรีรักในอุปกรณ์รักในการเล่นและสองนี่คือชอบช่วยเหลือคน และใจดีมากผมบอกได้เลยว่าผมโคตรใจดีมากๆเอาจริงๆนะพูดได้เลยเนาะผมจะพูดเสมอแหละว่าผมเป็นคนโคตรใจดีแล้วก็ซื่อสัตย์ด้วยนะครับทำอาชีพอะไรเนี่ยถ้ามันจะรุ่งเรืองหรือไม่รุ่งเรืองมันอยู่ที่ความซื่อสัตย์ถ้าคุณซื่อสัตย์กับลูกค้าตรงไปตรงมาแบบเนี้ยบอกเปลี่ยนสายก็คือเปลี่ยนเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ คือยังไงคุณก็กินไม่หมดซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับคำนี้มันประจำใจผมเลย ต้องซื่อสัตย์ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าซื่อสัตย์กับตัวเองแต่ความซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ตายและมันจะเป็นสิ่งที่ทรงพลังและทรงคุณค่าให้ธุรกิจของคุณเนี่ย เจริญก้าวหน้าผมเชื่อมั่นคำนี้และผมทำมันมาตลอดทุกๆวันและผมก็ต้อง set up อย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็อาจจะขายเลยถ้าสมมติปุ่มเนี่ยมันกดไม่ติดทำไงอ่ะ เขาก็จะอ้างว่าอ๋อพี่รับมาอย่างนี้พี่อย่างงู้นเอ๊ะอยู่กับผมมันติดนะเอ๊ะอย่างงู้นแล้วคุณก็ไปดราม่ากันในกลุ่ม เพราะอะไรเพราะไม่มีการรีวิวถูกไหม แต่ถ้าซื้อกับผมเนี่ยอ่ะ ปุ่มนี้ใช่ไหมมา เนี่ยเห็นไหมเสียงมาปกติอ่ะลองเปลี่ยนปุ่มสิอ่ะ คุณได้เห็นการรีวิวแบบเนี้ยคุณชื่นใจไหมถูกไหมเนี่ยเอ้ยมันใช้ได้นี่หว่ามันปกติเลยนี่หว่าถูกไหม นี่แหละครับนี่คือร้าน JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ไม่รู้จะพูดอธิบายแบบไหนแล้วว่าคุณได้แบบชัวร์ๆนะครับแล้วคุณจะไปซื้อทำไมโจรถูกปะซื้อของคนก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีรีวิวไม่มีการ set up ไม่มีการอะไรโอ้เป็นผมผมไม่ซื้อเอาจริงๆครับผมไม่ได้ว่ามาชวนให้คุณมาซื้อนะไม่เกี่ยวคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมมีสิทธิ์เลือกเงินผมผมก็มีสิทธิ์เลือกถูกไหม เราเลือกได้เราเลือกที่จะซื้อกับเขาหรือไม่ซื้อกับเขาเพราะว่าอะไร เขามีการรีวิวเขามีการ set up เขามีการทำให้เราเห็นเฮ้ย ไอ้น้องของได้ใช้ได้จริง เอ้ย นะของมัน set up มาแล้วมันใช้ได้จริง นี่ครับนี่คือ JUMBOH GUITAR FIRE ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจได้เลยร้านนี้เป็นร้านที่โคตรจริงใจและโคตรซื่อสัตย์และโคตรใจดีจัดไปครับ